เธอว่าพูดฉันพูดถูกไหม ฉันพูดถูกไหม ถ้าสมมุติว่าเราเป็นดาราแล้วเราคบกับคนเนี้ย พอคบเสร็จปุ๊บเฮ้ยมึงไม่มีสิทธิ์เลิกเหรอ ไม่ดีก็เลิก ผู้หญิงก็มีเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ดีก็เลิก พอคบกันแล้วโดนผู้ชายเอาเปรียบ โดนผู้ชายแบบ ขอนั่นขอนี่ ขอให้ครอบครัวตัวเองเป็นแมงดาอย่างเงี้ย แล้วความเป็นแมงดาเขาก็ไม่ได้ออกมาเผยให้ใครรู้แต่คนคบเท่านั้นที่รู้เขาคบคนอื่น ไปว่าเขาไม่ได้ เหมือนเราเนี่ยถ้าจะมีผัวสักคนน่ะ คบกับคนนี้แล้วอะถ้ามันไม่ดีเราก็ต้องคุยกับคนอื่นที่มันดีกว่า ถูกไหมเขามีสิทธิ์เลือก แล้วการเป็นดาราเนี่ย การมีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ย มึงจะต้องไปอยู่กับคนที่ไม่ใช่ดีพร้อม 100% เหรอก็มีสิทธิ์เลือกผู้หญิงก็เหมือนกัน ไม่ใช่ดาราทุกคนบนโลกใบนี้ มีสิทธิ์ที่จะดูสิ่งที่มันดีที่สุดให้ตัวเอง ถูกไหม เธอรู้ไหมฉันเป็นคนไม่เคยวิจารณ์เรื่องโลก2ใบโลก3ใบใครเลยนะ ไม่เคยวิจารณ์เพราะฉันเข้าใจมนุษย์ ผู้ชายบางคนนะคบกับผู้หญิงคนเนี้ย แล้วมันขี้เกียจมันไม่ทำงานมันซกมก วันๆเอาแต่นินทาคนจ้องแต่จะสูบเงิน ปากไม่ดีบางทีมันก็ไม่เอาแต่ความปากไม่ดีความบกพร่องต่างๆของผู้หญิงคนนั้นนะผู้ชายเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดเขาก็ให้เกียรติเขาก็เลิกออกมาเงียบๆไปคบกับคนเธอจำไว้เลยนะตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีความสบายใจผู้ชายจะไม่ไปผู้หญิงจะไม่ไป ถ้าคบแล้วอะคบกับใครแล้วเหมือนเราเนี่ยอะถ้าเราคบกับคนนู้นแล้วอะ ถ้ามันไม่สบายใจเอ้ยมันดูโดนเอาเปรียบมันดูแบบเฮ้ยอยู่กันไปต้องเลิกกันแน่เราก็ต้องถอย ผู้ชายที่ดีที่สุดผู้หญิงที่ดีที่สุดในสายตาของทุกคนพอมาอยู่รวมกันเสร็จปุ๊บมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ สวยที่สุดหล่อที่สุดอาจจะไม่ใช่คู่อาจจะไม่ใช่การที่เขาสองคนมาอยู่กันแล้วมีความสุขที่สุดก็ได้ ก็ลองดูดิบรรดาราผู้ชายหล่อๆบางคนเนี่ยไปมีเมียเป็นคนนอกวงการน่ะที่เขาตัดสินใจอ่ะ ไปอยู่อย่างนั้นอ่ะก็มันมีความสุขแล้วอยู่อย่างนั้นมีความสุข เรื่องหล่อเรื่องสวยมันก็เป็นเรื่องรอง ลงมา มันไม่ใช่ความสุขถูกปะ ประชาชนคนทั่วไปนี่ก็เหมือนกัน บางทีถ้ามีความสุขแล้วเนี่ย เราอยากจะไปหาที่อื่นไหม เราก็ไม่อยากไปถูกปะ ไม่อยากไป อะไรที่มีความสุขแล้วอบอุ่นอยู่แล้วไม่มีใครไปหรอก จริงๆหนู มันเรื่องการใช้ชีวิตการเป็นแฟนการเป็นอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ ผงไม่เข้าตาใครอะเรื่องเล็กๆกับบางทีมันคือเรื่องใหญ่ สำหรับคู่คู่นั้น แล้วเราจะไปตัดสินแทนคนอื่นเขาได้ยังไงบางคนไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนนี้ด่าคนนั้นด่าไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วถามตัวเราเองสิว่า เราเกิดมาเนี่ย เราคุยกับคนคุยกับผู้ชายคุยกับแฟนมากี่คนแล้ว เรายังหักห้ามตัวเราไม่ได้เลยว่าเราก็ไม่ได้มีแฟนคนเดียวมาก่อน ถูกไหม จนมาเจอคนนี้เราก็หยุดดีที่สุดสำหรับเราเราก็หยุด บางทีเขาก็เหมือนกัน คนคนนั้นก็เหมือนกัน คือเป็นคนที่มีอาชีพ ที่โดดเด่นมีแสง แต่จิตใจเขาก็คือเหมือนพวกเราแหละทั้งผู้ชายผู้หญิงอย่าไปด่าใคร ถ้าจะด่าคนเสร็จปุ๊บนะหยิบกระจกขึ้นมาส่องหน้าตัวเองก่อนว่าตั้งแต่มึงเกิดมามึงมีแฟนมากี่คนแล้ว อย่าไปว่าเขา บางทีไปว่าเขาลูก2 ใบ 3 ใบบางทีเราง่ายกว่าเขาอีก ตอนที่เราเป็นสาวอะแบไวกว่าเขาอีกอย่าไปว่าเขา ถูกไหมเพราะชีวิตแต่ละคนแต่ละคนน่ะ เราไปว่าเขาว่ามีโลก2 ใบโลก5 ใบ ถ้าเกิดชีวิตเขาว่าเลือกผิดเลือกพลาดเขาไม่มีกินขึ้นมาในชีวิตพวกเราที่ด่าเขาไม่ได้ไปให้เขากิน อย่าไปวิจารณ์คน เรื่องแบบนี้ มีพวกเราเนี่ยเธอดูสิว่า ทำไมอะตอนนี้คำใบ้เพิ่งออกมาเยอะ เพราะคนน่ะมันชอบยุ่ง ในสิ่งที่ไม่ควรยุ่งเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ การมีแฟนแล้วเลิก การโลกสองใบการทำไมไม่แต่งงานกันสักที บางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางความพร้อม หรือว่าพอคบกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ย บางคนน่ะเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนคุยอ่ะ มันคือสถานะหนึ่งนะ พอแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ยทั้งสองคนจะเป็นคนแปลกหน้า แล้วบางทีเขาตัดสินใจว่าการเป็นแฟน พอคบกันไปแล้วเนี่ย มันมีคำตอบออกมาว่า เป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นผัวเมีย แล้วเราจะไปบังคับให้ไปเป็นผัวเมียกันได้ยังไงบางทีเป็นเพื่อนดีกว่า ถูกป่ะ แล้ว เราก็ไปยุ่งไงแล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสนุก เรื่องการเมาส์คนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุกปาก เป็นเรื่องที่กูรู้ว่าแบบนี้กูรู้ว่าแบบนั้นเมาส์กันสนุกสนานทั้งที่ไม่รู้เลยว่า เขาอยู่กันยังไงเขาคุยกันยังไงเขารักกันยังไง บางทีพวกแฟนคลับผู้หญิงก็ไปเข้าข้างดาราผู้ชาย บังคับเขาจะต้องผู้หญิงคนนี้จะต้องอย่างนี้อย่างนั้น บางทีมันก็ไม่ใช่ป่ะ เราไม่ได้ยืนอยู่ในจุดนั้นเราก็ไม่รู้ว่าคู่ของเขาเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง ถ้ามาลงตัวมันรักมันมีความสุขเขาจะเปลี่ยนกันไหม ถูกป่ะ เขาจะเปลี่ยนไหมถ้าเป็นเราเราก็ไม่เปลี่ยน คนมีผัวดีเมียดีอยู่แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนเขาไม่มีความสุขกัน ถูกป่ะ เราต้องไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้ ยุ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยมันกลายเป็นกินอาหารหมาไปหอนกันไป เสือกกันมาก แล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปจี้ให้เขาว่า จริงๆบางทีเราต้องให้เขาตัดสินใจเองว่า คนนี้ไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองให้อภัยครั้งที่สามต้องไปกันเลยถ้าอภัยครั้งที่สามถือว่าเป็นคนโง่แล้วบางคนก็อภัยครั้งเดียวมันผิดมันพลาดกันได้มนุษย์เราเดินเดินอยู่เนี่ย แชมป์โลกวิ่งลมกดที่เร็วที่สุดในโลกก็ยังมีเคยหกล้ม เมื่อเคยมีผิดมีพลาด นางแบบเดินเก่งๆก็หกล้มบนเวทีก็มีผิดมีพลาดกันหมด แต่มีผิดมีพลาดเสร็จปุ๊บให้อภัยได้ไหมให้อภัยครั้งที่สองถ้ามันมีอะไรผิดพลาดก็ถ้าเรายังไม่ลืมหูลืมตาไม่มีสติก็กลายเป็นคนโง่ ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมอง เราต้องดูบนโลกใบนี้จริงๆต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างต้องดูหลายมุมบางทีความจริงที่เรามองในการนำเสนอด้านเดียวเนี่ย ในโซเชียลในอะไรต่างๆในข่าวอะไรต่างๆบางทีมันต้องมองต่างมุมเห็นไหม เราจะเคยได้ยินว่าหนังคนละม้วนหรือเปล่า คนที่บางทีมีข่าวแบบนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คนก็ไปรุมด่า พอเอาความจริงอีกคนหนึ่งมาหนังคนละม้วนมันคนละเรื่อง เพราะแต่ละคนแต่ละคนที่ออกมาพูดเนี่ยมันไม่มีใครพูดมุมไม่ดีของมันหรอก มันไม่มีวันหรอกมันก็จะพูดแต่ตัวกูดีกูโดนทำลายกูเป็นผู้ถูกกระทำทั้งนั้นเนี่ย ก็พูดมุมนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่พูดหรอกว่ากูไปทำอะไรเขาเขาถึงกระทำกลับ มันคือเรื่องจริงหนู ไม่ว่าใครรวมทั้งตัวฉันด้วย ฉันไม่มีวันด่าตัวเอง ต้องด่าคนอื่นก่อนมันเป็นเรื่องปกติ ถูกไหม ที่ผิดพลาดทีละแบบทีละอย่างแล้วก็ออก เอาเลยค่ะ ตั้งสติกันค่ะพูดจริงๆฉันก็ไม่มีวันที่จะไปสอนชีวิตใครได้นะ จะไปสอนให้ชีวิตต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบไม่ได้ แต่ละคนนะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ แตกต่างกันไป บางคนลำบากมากกว่าจะประสบความสำเร็จ บางคนไม่ลำบากมากบางคนง่ายบางคนยากสอนไม่ได้ สิ่งที่จะสอนได้อย่างเดียวที่เศรษฐีทั่วโลกเขาทำกัน ก็คือขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบ แล้วก็ไม่ย่อท้อสู้งานอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นมันเป็นการที่ทำให้คนอื่นเขา คนรวยทั้งหมดเขาจะยึดคำนี้ เป็นพื้นฐานแล้วต่อมาก็ ลองดูซิว่า อะไรที่ถนัด ลงทุนอะไรเงี้ยมันแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนฉันเนี่ยต้องทำงานหนักมากในชีวิต จนกระทั่งทุกวันนี้เงินก็ยังหายากมากสำหรับฉันนะยังทำงานหนักอยู่ กว่าจะเดินทางมาถึงจุดเนี้ย ไม่ได้ง่าย แต่ละบางคนเขาก็ง่าย ทำงานง่ายหาเงินง่ายบางคนง่าย บางคนก็จะยาก สวัสดีค่ะคุณนิลวรรณค่ะ นิลวรรณแปลว่า นินแปลว่า นิน เป็นพลอย วันแปลว่าผิว นิลวรรณแปลว่าผิวเข้มสีผิว ผิวผ่องเหมือนพลอย เหมือนนินหรือเปล่า ใช่ป่ะ หนูต้องกดติดตามแล้วแสบตาไม่อยากอ่านแล้ว ชั่วโมงกว่าแล้ว